สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เรามาเจอกันใน เกมคุณยายนะครับมา Cat from Hell นะก็คือ ช่วยแมวนั่นเองนะนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปในเลยในเกมกันเลยนะครับ อ๋อ นี่คือความเป็นมานะ แมวดำมากับซานตาคลอสนะครับ อ๋อ แล้วทีนี้ของขวัญมันตกนะครับ แมวดำกระโดดกระโดดตามไปด้วย แล้วก็หล่นมาในบ้านคุณยายนะครับ หล่นลงมาในบ้านคุณยาย คุณยายเฮ้ย อะไรวะ อะไรตกลงมาวะเนี่ย เดี๋ยวฉันไปดูก่อนซิว่าอะไรตกลงมา เดี๋ยว อ๋อ ฉันมีแมวอยู่แล้วตัวนึงนี่หว่า แมวตัวนี้ก็คือตัวเรานั่นเองนะครับ คนที่เราเล่นนะฮะ เราเป็นแมวสีส้มนะ ส่วน ตัวร้ายก็จะเป็นแมวสีดำนะฮะ เอา แมวชอบ เอ้ยยายชอบเฉยเลยอ่ะ ยายชอบแมวตัวดำอ่ะ เรามีคู่ต่อสู้แล้วอ่ะ เรามีศัตรูแล้วเนี่ย ทำยังไงดี อืม เศร้าจัง อ่า แต่แมวดำเนี่ยมันร้ายกาจนะทุกคน นี่นะ มันจะแกล้งแมว มันจะแกล้งเรานะ มันจะแกล้งเราก็คือ ทำกระถางต้นไม้เนี่ย ตกลงแตกให้ให้ยายมาด่าเรานะ นี่มันร้ายกาจจริงๆนะแมวตัวนี้เนี่ย เอายายมาแล้ว ยายมาแล้ว โอ้โห เองนี่วิ่งไปหลบก่อนเลยนะ แกล้งกันหน้าตาเห็นเห็นเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ยายผมไม่ได้ทำครับ ยาย ผมไม่ได้ทำไอ้ตัวนู้นทำครับยาย อืม ได้ เดี๋ยวฉันจะเอาคืน อืม เดี๋ยว เดี๋ยวนาย เดี๋ยวแกเจอ เดี๋ยวแกเจอ ทีนี้เราก็จะเอาคืนแมวดำนี่นะ ให้ยายเข้าใจว่าแมวดำเป็นคนทำนะครับ เราจะทำของตกแตกอะไรเงี้ยนะ นะครับ เราจะทำยังไงให้ยายเข้าใจผิดนะ ทำยังไงดีนะครับ ตอนนี้ยายยังอยู่นะ ยังทำอะไรไม่ได้ ยายยังอยู่ ยายยังอยู่ ให้ยายไปก่อน เอาแมวดำไปไหนวะ แมวดำไปไหน เอ็งไปไหนไอ้ ยาย ยาย แมวดำไปไหนละ หาแมวดำก่อน ไหนแมวดำมันไปไหน อ้าวเฮ้ย มันหายไปไหน ไม่แกล้งซะดีๆ ไปไหนแล้ว อ้าว อ๋อนี่ไง มันอยู่นี่นี่เอง ไหนยายไปไหนยายอ่ะ อ๋อยายอยู่นี่ หาแมวดำก่อน อ้าว อะไรวะเนี่ย เจอยายแมวดำหาย เจอ แมวดำยายหาย เฮ้ย อะไรเนี่ย ยายดูทีวีไปก่อนนะยาย หายไอ้ตัวนั้นก่อน ไอ้ตัวร้ายก่อน เอามันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอออ่าเองโดนเองโดน <laughs> เป็นยังไงล่ะ เพราะว่าแมวดำมันอยู่ใกล้กว่าเรานะยายก็เลยเข้าใจว่าแมวดำเป็นคนทำนะ <coughs> เอาคืนเอา อ่ะไปกันต่อนะครับ ตอนนี้เรานำอยู่หนึ่งแต้มนะดูจากแถบข้างบนเรานำอยู่นะ แมวดำโดนอีกแล้ว <laughs> แมวดำโดนอีก อ่าแมวดำก็โดนอีกแล้วนะทุกคนอันนี้เราก็นำไปสองแต้มแล้วนะครับเป็นยังไงล่ะสมน้ำหน้าอยากจะแกล้งเราดีนักนะแย่งความรักไปจากเราเหรอ ไม่ได้ฉันยอมไม่ได้ เออดีเลยตอนนี้แกอยู่ใกล้ๆโคมไฟนี่แหละดีเลยเดี๋ยวฉันจะแกล้งแก แกโดนแน่แกไม่ต้องไปไหนนะแกอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเผลอให้ยายเผลอก่อนนะ ยายเผลอก่อนแกโดนแน่ๆ ไม่ต้องไปไหนอยู่นั่นละ โอเคตอนนี้ยายเผลอแล้วยายเผลอแล้วเฮ้ยยายเผลอแล้วเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเอาเอ้ย หนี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 ก่อนหนีก่อนหนีก่อนยายมาแล้ว เสร็จโดนแน่แกน่ะเป็นยังไงล่ะ <laughs> ใจสุดท้ายเราก็ชนะจนได้นะครับนะคุณยายก็หิ้วไอ้แมวดำทิ้งออกนอกบ้านไปเลยสมน้ำหน้าเอง อยู่ดีไม่ว่าดีอย่ามาแย่งความรักจากฉันหรอไม่ได้หรอกนะ <laughs> เอาครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับนะอย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณครับ